ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นรถดูดส้วม ท่อส้วมแตก อุจจาระเลอะเต็มถนนไปหมด ฝันเห็นรถดูดส้วม ถังอุจจาระแตก ถังอุจจาระรั่ว ฝันเห็นรถดูดส้วม ถังอุจจาระรั่ว เป็นฝันดีท่านมีเกณฑ์จะถูกหวย ได้เงินแสน ได้เงินล้าน ได้เงินหมื่น ฝันเห็นอุจจาระเต็มถนน ท่านจะมีดวงได้เงินก้อนโต มีโชค มีลาภ ฝันเห็นรถดูดส้วม ฝันเห็นอุจจาระเลอะเทอะเนี่ย มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนโตค่ะ ใบแรกเดอะมูนอะ ตอนนี้มีคนนินทาว่าร้ายคุณอยู่นะ ตอนนี้มีคนนินทาว่าร้ายคุณอยู่ ท่านจะประสบความสำเร็จ มีคนอิจฉานินทาว่าร้ายคุณอยู่ มีคนเมตตาอุปถัมภ์ ท่านจะประสบผลสำเร็จทางด้านทรัพย์สินและมรดก ธุรกิจการงานของท่านจะมีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ท่านจะโชคดีทางด้านมรดกทรัพย์สิน การงานของท่านก็ อันนี้เป็นเศรษฐีนีอ่ะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีความก้าวหน้า จะมีคนยกย่องในความสามารถของท่าน ท่านมีคนนินทาว่าร้าย มีคนให้ความช่วยเหลือ ท่านจะมั่งคั่งร่ำรวยและมีคนนับหน้าถือตาจำนวนมาก แล้วก็โอ้ได้สิบเหรียญ ท่านกำลังจะได้รับเงินก้อนโตค่ะ เงินก้อนโตมันเป็นสิบเหรียญน่ะ ท่านอาจจะมีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ได้ เลขนำโชค หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ